สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับฟังคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบถึงทักษิณเตือนก่อนกลับไทย ทักษิณจะกลับมาประเทศไทยแล้วและเมื่อย้อนฟังคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบที่เคยพูดในรายการไทยรัฐทอล์กช่วงหนึ่งได้พูดถึงทักษิณว่า เมื่อพิธีกรถามว่าคุณทักษิณชินวัตรเขาจะกลับบ้านเนี่ยเดือนนี้แหละหลังจากวันเกิดหรือก่อนวันเกิดคือ16กรกฎาคมหลังจากนี้ดวงคุณทักษิณจะมีบทบาททางการเมืองหรือไม่อย่างไร ดวงคุณทักษิณจะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากนี้จะได้กลับประเทศไทยไหมท่านยมบอกเอาไว้ว่าอย่างไร หมอปลายก็ตอบว่า ท่านก็พูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นน่ะ จะอยู่ใกล้ๆนี้หรืออยู่ที่ไหนเปลี่ยนใจได้นะ คำถามถัดมาตัวเขาเอง ท่านยมน่ะเห็นภาพไหมว่าคุณทักษิณกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกสักครั้งในเดือนนี้หรือไม่ หมอปลายตอบว่า พยายามมากๆเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วถึงจะประกาศแต่ทุกครั้งท่านยมเตือนเลยว่ารักษาชีวิตตัวเองดีกว่า ยอมเสียสัจจะเถอะ ครั้งที่20ใช่ไหมครั้งที่21อีกครั้งหนึ่งน่ะเพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวตัวเองก็น่าจะปลอดภัยกว่า คำถามถัดมา ถ้ากลับมาน่ะตัวเองจะไม่ปลอดภัยและครอบครัวด้วยจะไม่ปลอดภัยใช่ไหมหมอปลายตอบว่าถูกต้องค่ะ พิธีกรถามว่าถึงขั้นชีวิตไหม หมอปลายตอบว่า พยักหน้า คำถามถัดมาถ้าแนะนำได้ในฐานะท่านยมคนที่สื่อสารกับท่านยมหมอปลายพรายกระซิบเนี่ย เตือนเอาไว้ว่าอย่ากลับมาเลยในช่วงเวลานี้ มันยังร้อนแรงอยู่ใช่ไหมหมอปลายตอบว่าใช่ค่ะ ท็อปนิวส์ข่าวบ้านหมอนิดเปิดดวงทำนายพิธาธนาธรยิ่งกดยิ่งโตพรรคลุงป้อมแตกลุงตู่ดวงไม่ดีประชาธิปัตย์ฟื้นยากจากที่มีชาวทวิตเตอร์คนหนึ่งโพสต์ได้อย่างน่าสนใจทำเอาผู้คนต้องมาเปิดคลิปดูกันบ้างเลย ลองเปิดไปดูท็อปนิวส์เล่นๆเขาให้หมอนิดหมอดูดวงมาทำนายพี่ทิมพิธา หมอนิดบอกว่า ยิ่งกดพรรคก้าวไกลยิ่งโตถ้าไปยุบพรรคเล่นงานพิธายังไงก้าวไกลก็จะได้อีกเพราะดวงเขามันเป็นแบบนั้นรวมถึงดวงธนาธรด้วยพิธีกรไปไม่เป็นเลย ด้านชาวเน็ตก็วิจารณ์กันสนุกเลยอย่างเช่น เรื่องดวงน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายของแฟนๆช่องเขาอะ แต่พอหมอดูยังพูดแบบนี้ไม่รู้จะหวังอะไรได้ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ได้บอกแค่เรื่องดวงนะแต่หมอนิดยังชื่นชมวิธีการหาเสียงอย่างการใช้ QR Code ด้วยฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แล้วปิดท้ายพิธีกรก็ต้องมาให้กำลังใจคนดูก็เขาพูดตามดวงอะนะฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอุตส่าห์ให้หมอดูมาดูหวังจะปลอบใจคนดูแต่กลายเป็นหดหู่กว่าเดิมฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อีท็อปนิวส์คือเหมือนเจ็บแต่หมอไม่รับรักษาพอไปอีกโรงพยาบาลเขาก็ไล่ให้ไปที่อื่นชีวิตบัดซบมากไม่มีที่ลง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเชิญหมอดูมาอีกเพราะจะเป็นเราที่เจ็บเองฮ่าฮ่าฮ่าที่จริงหมอดูคือส้มแต่ออกตัวแรงไม่ได้หมอปลายพรายกระซิบเห็นหน้านายกคนใหม่แล้วชี้พิธาไปไม่ถึงฝันแต่มีดวงพลิก เรียกได้ว่ากำลังร้อนแรงอยู่ทุกๆวินาทีสำหรับสถานการณ์การเมืองไทยในขณะนี้หลังจากจบการเลือกตั้งไปตั้งแต่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถโหวตเลือกนายกได้ทำให้เรื่องนายกที่ยังเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจกันอยู่ไม่น้อยนั้น ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบที่เคยทำนายว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเผยในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม EP 126 ดำเนินรายการโดยเจนนิเฟอร์คิม เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว โดยมีบางช่วงบางตอนที่มีคำถามว่าเราสามารถเห็นหน้าลางๆก่อน ของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ไหมซึ่งเทปที่หมอปลายกล่าวไว้นี้อัดรายการในวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 หมอปลายตอบว่า แก่หน้าใหม่ คำว่าหน้าใหม่ในที่นี้ คือไม่เคยเป็นนายกมาก่อนคนนี้นะเก่งถามว่าบ้านเมืองเรา จะสว่างขึ้นไหม เทา บ้านเมืองจะเทาๆเขาบริหารเก่งมาก สิ่งที่เขาบริหารอยู่เขาหาเงินด้วยธุรกิจของเขาเก่งที่สุดแต่ว่าสิ่งที่เขาเก่งมันไม่ขาวจั๊วะ ค้าขายเรามองในแง่ของที่ว่า คนต่างประเทศเข้ามาเยอะขึ้นก็มีสิทธิ์ค้าขายได้ดีขึ้นแต่อย่างน้อยๆป้องกันในเรื่องของการสู้กันก่อนอย่าสู้กันอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันเพื่อทำให้ประเทศสงบ เศรษฐกิจจะได้ฟื้นขึ้นมาเร็วขึ้นช่วงที่คนนี้ขึ้นมาคนจะออกมาเยอะณเวลานี้คือจะอยู่ไม่ครบเทอม ถามถึงคนหนุ่มที่คนเชียร์กันบ้างจะมีโอกาสได้ขึ้นเป็นนายกกันไหม หมอปลายตอบว่าดวงเขาคือครั้งนี้มาถึงเพดานที่สูงที่สุด จะไปไม่ถึงจุดนั้นแต่จะมีช่วงพลิกดวงอีก 6-8 ปีวงเล็บ ยังมีสิทธิ์ลุ้นจะได้เป็นนายกหรือเปล่า ใน 6-8 ปีข้างหน้าหมอปลายตอบว่าใช่ อาจารย์มาศสินแสฮวงจุ้ยระดับโลกเปิดดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เพจ Facebook อาจารย์มาศที่มีชื่อว่าอาจารย์มาศสินแสฮวงจุ้ยระดับโลกได้โพสต์คำทำนายทิมพิธาพร้อมกับได้ระบุข้อความว่า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิด 5 กันยายน 2523 ไม่ทราบเวลาเกิดตามวิชาดวงจีนคุณพิธานั้นเป็นคนธาตุทองหยินนั่งไฟมะเสงเหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่างประกายแวววับจึงมีรูปร่างหน้าตาที่ดีเป็นพิเศษมีเสน่ห์บุคลิกน่าจดจำหรูหราและมีรสนิยมดีมะเสงเป็นดาวขุนนางจึงเป็นดวงมีอำนาจคนที่มีคุณธรรมเกลียดความชั่วร้ายมีไหวพริบสติปัญญาดีพูดจาฉะฉานรักษาภาพลักษณ์แข็งนอกอ่อนในไม่ดื้อหัวชนฝาหากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ทำงานเป็นทีมได้มอบหมายงานเก่งมีความสามารถในการคาดคะเนผลที่ตามมาสาและวางแผนอย่างละเอียดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในดวงมีธาตุทองเยอะมากถึง4ตัวแต่ดาวคู่แข่งถึง3ตัว ทำให้มีบุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงรักพวกพ้องชอบต่อสู้เอาชนะไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรมถึงแม้จะไม่ทราบยามที่เกิดก็สามารถระบุได้ว่าเป็นดวงดิถีทองแข็งแรงมีกำลังมากซึ่งจะมีธาตุให้คุณจะเป็นธาตุไม้และธาตุน้ำ ที่หลักปีเกิดจะใช้ดูในเรื่องของภูมิหลังวัยเด็กและเรื่องของทางไกลมีธาตุทองหยาง2ตัวที่เป็นดาวคู่แข่งวงเล็บ ทองหยินกับทองหยางถือว่าเป็นคู่แข่งกันโดยทองหยินหมายถึงทองและโลหะมีค่าหรืออัญมณีส่วนทองหยางนั้นคือเหล็กโลหะใช้งานเป็นเครื่องมือและอาวุธจึงมีบุคลิกคือรวดเร็วแข็งแกร่งชัดเจนหนักแน่นเด็ดขาดความคืบหน้าติ๊กกลิ่นสีทำนายดวงนายกตัวจริงจะเป็นใคร เจาะ3ลายเซ็นลุงตู่ลุงป้อมเสี่ยหนูใครได้เป็นนายก ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมากในวงการบันเทิงแถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็นสำหรับติ๊กกลิ่นสีหรือชานรงค์ขันทีเท้าล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือลายเซ็นจนหลายคนบอกว่าแม่นงานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์จากทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 เลยขอเชิญตัวมาเปิดใจที่มาของการดูดวงพร้อมเปิดคำทำนายว่าหลังเลือกตั้งปี 66 ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหม ติ๊กตอบว่าเขาเขียนตัว P โยกขวาใช่ไหมเขาอ่อนไหวจะถามใช่ไหมว่าอย่างไรก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้น่ากลัวอะไร คำถามถัดมาท่าทางจะใหญ่โตไหมนะคนนี้ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับ คำถามถัดมาต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณชินวัตรแบบนี้ล่ะเป็นยังไง ติ๊กตอบว่าเขาเกิด 26 กรกฎาคมวันอังคารคุณทักษิณชินวัตรเขาไม่ได้เขียนพยัญชนะเขาใช้เส้นเส้นเป็นตัวสัญญาณบอกเส้นตรงเส้นแนวนอนเส้นแนวตั้ง คำถามถัดมา คนนี้ไม่มีทางรู้แน่นอนว่าใครคนนี้ล่ะติ๊กตอบว่าถ้าผมรู้ล่ะเขาเกิดวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคมราศีมีนลัคนาราศีมังกรอันนี้คือประยุทธ์จันทร์โอชาเขาเขียนปอปาโยกซ้ายเขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานมานี้เมื่อก่อนไม่ได้เซ็นแบบนี้ คำถามถัดมาอ๋อเหรอลายเซ็นนี้เจ้าตัวเป็นคนเจ้าอารมณ์ไหม ติ๊กตอบว่าอย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหมเจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีอาทิตย์แตะกับสามขัดแย้งเวลาจะพูดก็จะแบบว่า ไม่เคยเห็นเหรอเคยเจอเปล่าไม่เคยเห็นหรือไง คำถามถัดมาจะได้เป็นนายกอีกรอบไหม ติ๊กตอบว่าน่าสนใจแต่ว่ามีคนหนึ่งน่ะเกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีเมษรหัสหมายเลข13 พิธีกรก็พูดว่ารหัสหมายเลข13ใครคะคุณอุ๊งอิ๊งเหรอ ติ๊กตอบว่าผมก็บอกไว้เฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่ คำถามถัดมาถ้างั้นฉันเอาอีกคนหนึ่ง ลุงป้อมเป็นยังไง ติ๊กตอบว่าลุงป้อมเกิด วันที่11วันเสาร์เสาร์ทางกาลโยกเป็นอะไรต่อไปเป็นธงชัย คำถามถัดมาตกลงลุงป้อมใช่ไหมติ๊กก็ตอบว่ามี1ประยุทธ์วันอาทิตย์ที่11มีนาคม ลุงป้อม11วันเสาร์อนุทินชาญวีรกูล13กันยายนวันพุธ พิธีกรก็ถามว่า3คนนี้ใช่ไหมติ๊กตอบว่าผมดูตัวเลขนะเราจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังกว่ากันนั้นแต่ผมบอกว่าใครมาก็ดีพิธีกรก็พูดว่าก็ดีหมดเลยใช่ไหม3คนนี้ติ๊กตอบว่าทั้งหมดถ้าใครขึ้นเป็นนายกดีหมดพิธีกรก็พูดว่า พอดูออกแล้วล่ะ1กับ3คือเสี่ยหนูนะคะ ติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะเปล่งวาจาไปเองนะ